เสียงไม่พูดดัง อาชิมิน เอ้ยเอ้ยเฮลโลไกเอ้ย นี่อะไร โอ้ น่าสนใจ สามคนผมเย็นด้วยสี่คน เทพเจ้าช่วยกล้วยทอด จะซื้อไอเทมหนึ่งไอเทมก็คือ ไฟ <laughs> โอเคสามคนนะกัน เจ็บ สวม เจ็บดีจังเลยเลยจริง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 นิ่มมุกอิง วันจากบุรีจึงสูบลอยมาเข้าจมูกผม ปเซกิดังสโมกิ้งนี่มันสโมเกอร์นี่นะ มันจะสูดยา ฮะ เออ ห้องนี้สามารถหลบลับได้ อันนี้เราเข้าตู้นะ challenge นี้โคตรง่ายไม่เข้า ไม่เข้าเตียง แล้วก็ไม่หลบหลังตู้ด้วยโอ้ easy จะจัด เฮ้ย เชเอาไฟฉายมา ไม่มาเพื่อน <laughs> มันบักมืดเฉย มืดเฉย เดี๋ยวเดี๋ยว ไฟกระพริบ โอ้โห ไม่กระพริบไหม
มันไม่นอนข้างล่างโอ้โห
ไม่กระพริบไม่กระพริบ โอเค อ้ากระพริบไหม
ล้างไม่อาบด้วย
เอ้า ชิต
ยา นี่เร็ว
เจ็บตู้ <laughs> เจ็บตู้ แบบตู้อะไรเพื่อน โอ้โห น่ารักจริงๆเอ้า เพื่อนตุย ชิต อ่ะ จะเจอตัวบ้านไหม โอ๊ย จิโมตี้เอ้ยจิโมตี้เอ้ย จะเจอไอ้สกีกไหม โอ้นั่นไง มันมาแบบไม่มีเสียงเลยด้วย คอมโบแบบ Guiding Light ตึงๆ โอ้โห คอมโบ Guiding Light เทียบหากุญแจไม่เจอ กีกวนทีน ไปเที่ยว ชิต มาช่วยกันหา